อีเลน่าคาเฟ่นี่ครับอีเลน่าคาเฟ่ บรรยากาศโอ้เขายังว่าได้
จะพาไปใส่ครับผมนี่
จะพากลับบ้านครับตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่อันอยู่หอยอะไรอีเลน่า ว่าจะมาหาไอ้กล้องไม่เห็นไอ้กล้อง
อ๋อมือหนารอบหนาแก้มือใหม่นะครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้เราอยู่ที่
อีลีน่าคาเฟ่
อีเลน่าคาเฟ่นี่ครับอีเลน่าคาเฟ่ บรรยากาศโอ้เขายังว่าได้ได้เกี่ยวอยู่ สะพานครับ รู้สึกว่ามันจะ โดนละ บรรยากาศดีขนาดครับ อีลีน่าคาเฟ่ครับผม เพิ่งมาฮอดครับ นี่ อันนี้ก็เป็นปลาเขาครับปลาเขาที่มันดำไว้ นี่ครับห้วยไร่อีเลน่านี่เป็นสนามฟุตบอลเพิ่น สนามฟุตบอลเพิ่นครับ เดี๋ยวไปชมกัน ครับตัวนี้ก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับเป็นตอนนี้กลายเป็น ทุ่งนาไปแล้วครับสนามฟุตบอลสำหรับเตะบอลของห้วยไร่อีลีน่าครับนี่อันนั้นก็ ประตูฟุตบอลครับ <coughs> นี่ประตูฟุตบอลสองฝั่งอันนี้เป็นอัศจรรย์ครับนี่ตรงที่เพิ่นบรรยายครับ บรรยากาศดีแห้งครับผมโอ้มีโทรทัศน์น้อยครับโทรทัศน์น้อย นี่ บรรยากาศครับ สวยงามร่มรื่น ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ นี่มีเก้าอี้นำ เดี๋ยวไปหาแนวกินก่อนครับผม ชมบรรยากาศรอบๆอะ พอละนี่ครับ บรรยากาศห้วยไร่ครับห้วยไร่อีลีน่า คนมีปะปลายครับ บ่ค่อยหลายมื้อนี้ หมึกย่างหมึกย่าง ย่างเส้น เตี๋ยวเหลาโอ้ยน้องกินหลายครับ นี่กะเพราขายไปเลย อันนี้ส้มตำอีหลีเดอร์ครับ
เอาข้าวไข่เจียวหมูสับหนึ่งด้วยนะคะ
เนี่ยพี่แอฟพี่แอฟไปไหนละ เนี่ยแกว่าอยากแกอยากกินน้ำ
ยังไง
พี่แอฟแกว่าแกอยากกินน้ำ
อ๋อ
กรุณาสั่ง ออเดอร์เว้นระยะห่างขอบคุณเด้อนี่ครับนี่มีแนวกันน้ำ มีตรวจจุดตรวจคัดกรอง
มีเหรอ มีอ๋อนี่ไง ได้เอาอะไรพี่ก็เอานมชมพู
อีลีน่าคาเฟ่มีแอล
เมนูค่ะเมนู
น้ำอ้อยนมสดน้ำผึ้งอันนี้เป็นเมนูน้ำ
เรียบร้อยค่ะ
นมสด
รับเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นนมสด
นมสดหนึ่งนะคะ
ถ้าปั่นนะ
ยังไม่มีปั่นเลยค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ปั่นนะครับ
ตอนนี้ยังมีเป็นแบบเย็นอยู่
เอาตอนนี้ก็ได้ครับ
ได้เลยค่ะ เป็นนมสดเย็นหนึ่งแก้วนะคะ
ครับผม
รับอะไรเพิ่มไหมคะ แล้วขนมปังทานด้วยไหมคะ
เอาแค่น้ำก่อนครับ
ได้เลยค่ะ นมสดหนึ่งแก้วยี่สิบห้าบาทค่ะ
ก็มีข้าวไข่เจียว ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นข้าวผัดข้าวผัดไข่ ปอเปี๊ยะทอดมีปอเปี๊ยะทอดนำ จักบาทวะ ปอเปี๊ยะทอดยี่สิบชุดละยี่สิบห้าบาทเอง อันนี้คือ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งห้วยไร่อีลีน่าครับ
เติมพลังครับเติมพลังครับแซ่บ แซ่บบ่
อืม แซ่บใช่ล่ะ ฮ้อน ฮ้อนก็ฝนจะตกเลย เปื่อยกล่องเลย
อ่ะ
เปื่อยกล่องเลย
แม่นเนาะ
บ่แม่นมันอยู่ เขาจะอยู่หั้น
อยู่
เอานอนเลี้ยงนอนเลี้ยงลูกอยู่หั่นก็บ่แม่น
เขาจะอยู่ เขาจะอยู่คาเฟเขา
ไม่ได้นอนเลี้ยงลูกกับแม่นแม่นไง
แม่นดำหมด
อืม มันจะอยู่ในคาเฟเขา
อัศจรรย์มากครับ <laughs> อัศจรรย์เมื่อนางนางเบิ่งบอล ตอนนี้ได้ลือลงมาแล้ว บรรยากาศดีแฮง นี่ครับมีเต็นท์ แซ่บครับ มีมีเอาใบตองมามาพันนำ
สวัสดีครับมือนี้มาอยู่กับชายหล่า Channel ครับ จะพาไปใส่ครับผมนี่
จะพากลับบ้านครับตอนนี้ครับ
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่อันอยู่หอยอะไรอีลีน่า ว่าจะมาหาไอ้กล้องไม่เห็นไอ้กล้อง
อ๋อมือหนารอบหนาแก่มือใหม่นะครับ
สงสัยไอ้กล้องว่าจะไป บริจาคอีหยังก็
อ๋อที่นอนที่นอน
ที่นอนให้โรงพยาบาลสนาม เห็นแต่ไอ้ยามครับอยู่
ไอ้ยามครับ
กลับแล้ว บ่เห็นเพิ่น โอ้ยพี่ยามบ่มีบุญได้อัน
อันนี้มาก็เจเยี่ยมนะครับ เจใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่มือมาจนมือนี้นะครับ เบิดเงินบางแสนเนี่ยแหละพาน้องมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวซ่อง
สวัสดีค่ะ
พาไปเที่ยวสอง <laughs> อ๋อ